ทุเรียนลูกนี้3.5 โลนะ แต่ว่าวันนี้เจ๊มดจะขาย2ราคานะกิโลละ159กับกิโลละ179นะ มีทุเรียนระยองมาด้วย อ่ะลูกนี้ขอคิดราคากิโลละ179เพราะว่า เปลือกไม่หนาแล้วก็5 ภูเต็ม แล้วก็ราคาลูกนี้638คือต้องโป๊เข้ามาโป๊คืออะไร ซื้อ ที่เขาบ่มไปขาย เพราะว่าไม่งั้น ทุเรียนเจมดที่เอาเข้ามา ก็ไลฟ์ติดกันเกือบทุกวัน ก็เลยไม่พอเนาะ ไม่พอเลยสั่ง ที่เขาบ่มขายโดยเฉพาะ มาจากระยอง ดูเปลือกสิ ประมาณตัน8ดูดิ โอ้ถือว่า ดีเลยแหละแล้วก็สุกเสมอดีนะวันนี้มาได้เลย วันนี้มาชี้เดี๋ยวจะเอามาวางให้เต็มแผงนี่แหละมาชี้มาเลือกเอาได้เลย ดูดิ โอ้ แหมลูกค้าเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว ลูกนี้ลูกค้า เมื่อวานลูกค้ามาสั่งแล้วแล้ววันนี้ มาสั่งอีกจะไปเมืองนนท์ ท่าน้ำเมืองนนท์ ชอบมากเลยเพลงนี้ สวยไหม เมื่อวานคิดว่าได้ฟังผิดก็ฟังไม่ผิดนะเมืองนนท์ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะที่มีทุเรียนเยอะ แต่ มีทุเรียนไม่เยอะแต่มีชื่อเสียง ถ้าถามเรื่องชื่อดัง สุดในประเทศไทย และได้ข่าวว่ามันอร่อยมากเจ๊มดยังไม่มีวาสนาได้กินนะ ก็น่าจะเป็นทุเรียนเมืองนนท์นี่แหละ นี่มาซื้อทุเรียนที่ปากช่องไปฝากคนเมืองนนท์ อยากจะลองกินสักคำดูสิว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันเหมือนทุเรียนที่ไหน ทุเรียนจริงๆมีความต่างไหม แต่ละพื้นที่ต่างนะ อย่างเจมดเนี่ยรู้เพราะว่า ขายทุเรียนแล้วเราสังเกตนี่ดูดิ โอ้ เราสังเกต เราก็จะรู้จะเข้าใจทุเรียนจะหมดไหมล่ะเนี่ย นี่โลละ179นะเราไปดูเปอร์เซ็นต์ของเนื้อที่ได้กันนะ บางทีฟังราคาดูแพงนะ แต่ว่าเวลาแกะเนื้อออกมาแล้วอะเนื้อมันได้เยอะ คำว่าแพงหรือไม่แพงมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่เราได้เนื้อเนาะ กิโลละ99มีไหมมี แต่เราไม่อยากพูดถึง ไม่อยากพูดถึง มันเป็นลูกดอกๆเล็กๆ ทุเรียนจะมดมีทุกราคานั่นแหละ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบ สวยๆแบบบางๆเนื้อเยอะๆ สวยมันก็ต้องแลกด้วย ราคาเพราะว่าทุเรียนมันจะเป็นผลไม้ที่เขาคัดนะ เขาจะคัดเบอร์ ถ้าไม่คัดคนก็กินลูกสวยๆหมดสิแล้วลูกเล็กจะไปขายใครเนาะ มันก็ต้องแลกกันไปเราไปดูว่า638ได้ทุเรียนกี่กิโล เปลือก3 โลครึ่ง โอ้โห เปลือก3 โลครึ่งได้เนื้อโล 6โอ้ยครึ่งครึ่งเลยครึ่งครึ่งเลยอุ้ย อุ้ย หมดเนี่ยโล 6กับอีก20 กรัม638 บาทแพงเปล่าแพงไหม
ไม่แพง
เรานกไปดูให้เจ้าของดูไป แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงโอ้ดูสีดิ
สวยมาก
เนื้อกำลังดีวันนี้ทุเรียนเนื้อดีมากมาเลยมามามารีบมามีเยอะมาดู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  มีเยอะนี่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  เอาเข้ามาแล้วลำนึง อันนี้ปลาจีนนะนี่ไม่เกี่ยว นี่ ทั้งหมดนี้เลย สุกวางขาย นี่เลยจ้าแล้วก็นู่นอีกแถวหนึ่งนู่นในเข่งนั่นน่ะ ในเข่งเห็นปะคะก็ ในเข่งนั่นน่ะ ได้ไป มาเลยจ้าวันนี้ ทุเรียนสุก สวยๆแบบนี้เลยมาเลย